ท่านผู้ชมครับท่าข้าวกำนันทรงเองก็อยู่คู่กับวงการค้าข้าวมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว รวมถึงเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกรัฐมนตรีหลายยุคหลายสมัยเกี่ยวกับเรื่องของการค้าข้าวครับ แต่มาวันนี้ท่าข้าวกำนันทรงกลับต้องล้มหายตายจากไป เนื่องมาจากนโยบายรับจำนำข้าวครับ เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันใน Special Report และหลังจากนั้นครับมาพบกับการสรุปข่าวในภาคภาษาอังกฤษกับคุณชวรัตน์ยงจิรนนท์ครับ
คุณรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นี่แกจะซื้อสามพันสามหมื่นก็ได้
ครับ
ก็ไม่ใช่เงินของคุณยิ่งลักษณ์เงินภาษีอากรของประชาชนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแกใช่ไหมแล้วแกก็แกนี่ชาญฉลาดมากไงรัฐบาลเนี่ยนะ
ยังไงครับ
ก็แกก็เอาเงินภาษีอากรมามาซื้อใจประชาชนประชาชนก็
ก็ต้อง
happy ชาวนา happy
ครับ
แต่เวลาขายแกก็ happy
เอาทำไมครับขายแค่ปียังไงเพราะขาดทุนเดี๋ยวฐานะการคลังหนี้รัฐบาล
อ้าวก็ อ๋อก็เรื่องของการคลังคนทั้งประเทศหกสิบกว่าล้านคนเออมันไม่ได้เดือดร้อนมันเดือดร้อนคนหกสิบกว่าล้านคนแบ่งกันเดือดร้อนไม่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
คือเสียงสะท้อนความเป็นห่วงภาระที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนทั้งประเทศจากการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของกำนันทรงหรือทรงองค์ชัยวัฒนะผู้ก่อตั้งตลาดกลางค้าข้าวแห่งแรกในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์หรือที่รู้จักกันในนามท่าข้าวกำนันทรงตลาดกลางซื้อขายข้าวเปลือกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการค้าข้าวมานานกว่า สี่สิบ ปีท่าข้าวกำนันทรงจึงเป็นพื้นที่ต้อนรับนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลเอกชาติชายชุนหวันบรรหารศิลปอาชาและชวนหลีกภัยที่ลงไปขอความเห็นนโยบายข้าวถึงจังหวัดนครสวรรค์เช่นเดียวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ลงไปขอความเห็นเรื่องข้าวกับกำนันทรงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตั้งแต่ยังไม่ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นกัน
แต่ว่าท่านบอกกับผมเลยนะว่าท่านจะต้องจำนำข้าวแน่
ท่านก็ อ๋อบอกแต่ปีสี่สองเลย
มาบอกเลยบอกเลยผมบอกจำนำเนี่ยมันรั่วไหลเยอะนะ
ท่านกำนันเตือนตอนนั้น
เตือนเตือนแล้วฮะเตือน
ครับ
ผมแต่ว่าผมไม่ได้อธิบายไปว่าอ่าถ้าผมไปถ้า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 ท่านอยากจะเป็นนายกตลอดชาติตลอดกาลนะนะ
ครับ
ท่านควรจะหาแหล่งน้ำนะนะไอโครงการพระราชดำริที่มีที่ในหลวงหาแหล่งน้ำให้
ครับ
เกษตรกรเพาะปลูกเนี่ยนะ
ครับ
ท่านควรสนใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
แล้วพวกปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าท่านทำอย่างนั้นนะนะ มันเป็นประโยชน์กับเกษตรกร
หลังจากพันตำรวจโททักษิณก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็เดินหน้านโยบายรับจำนำข้าวตามที่เคยบอกไว้ และท่าข้าวกำนันทรงก็เป็นหนึ่งผู้ได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้ จนต้องปิดตัวลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำนันทรงยังเปรียบเทียบนโยบายรับจำนำข้าวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรว่าทุกนโยบายมีการทุจริตเหมือนกันหมดแต่รูปแบบและผู้ได้รับประโยชน์จากการทุจริตต่างกัน
คือรัฐบาล ของคุณทักษิณ
อ่า
รับจำนำข้าว
ครับ
รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์ประกัน
ประกันราคาข้าว
ครับ
รวมความแล้วนะ ถ้าพูดถึงว่าจะโกงอะนะ
ครับ
มันก็โกงทุกๆรัฐบาลแหละ
ครับ
แต่วิธีการโกงของมันน่ะนะ คือประกันราคาข้าวเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ชาวนาจะโกงรัฐบาลโกงอย่างเช่น มีนา ที่มีเนื้อที่ดิน ที่ไม่ได้ทำนา
ครับ
ก็มาอ้างว่าทำนาเอามาขึ้นทะเบียน
เอามาขึ้นทะเบียน อ๋อครับ
ชาวนาโกงผมก็ว่ามันเงินมันไม่ไม่มากอะไรคุณยิ่งลักษณ์นี่แกจะซื้อข้าวเกียร์ละหมื่นห้า
ทั้งหมด
แกซื้อหมื่นห้าก็ได้
ครับ
แกซื้อสองหมื่นก็ได้
อ้าวทำไมล่ะ
แกซื้อสามหมื่นก็ได้เพราะไม่ใช่เงินของแก
อ๋อแล้ว
มันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน
อ๋อแล้วผลผลสุดท้ายเหรอครับ
ผลสุดท้ายเงินไอ้ข้าวทั้งหมดไปกองอยู่ในโกดัง
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็มีอำนาจ ที่จะซื้อเองขายเองก็ได้
ครับ
หรือจะเปิดประมูลโดยวิธีการอะไรที่มันซิกแซก เขามีอำนาจอ่ะเขาก็สามารถทำได้
ครับ ครับ
คือมันก็มีการโกง
ส่วนกรณีที่รัฐบาลหวังว่าการตั้งราคารับจำนำสูงจะช่วยดึงราคาข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้น กำนันทรงมองว่าคงช่วยดึงราคาข้าวได้บ้าง แต่คงดึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในตลาดโลกมีการซื้อขายข้าวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านตัน คนจะไปซื้อข้าวจากประเทศเวียดนามและอินเดียที่มีราคาถูกกว่าไทย ก่อนมาซื้อข้าวของไทย เมื่อต้นทุนข้าวโครงการรับจำนำสูงกว่าราคาข้าวในตลาดโลก ทำให้การส่งออกข้าวของไทยลดลง มาเหลือไม่ถึง สิบ ล้านตัน จากเดิมที่เคยส่งออกมากกว่า สิบ ล้านตัน ในช่วงที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ใช้นโยบายประกันรายได้ ปล่อยให้ราคาข้าวเป็นไปตามกลไกตลาด
ในฐานะที่เป็นพลเมืองคนหนึ่งนะฮะ ก็อยากจะเห็นความ เจริญรุ่งเรืองของทุกๆฝ่ายทุกๆคน
ครับ ครับ
ชาวนาก็ไม่เดือดร้อน คนบริโภคข้าวซึ่งเป็นกรรมกรตั้งหลายล้านคนก็ไม่เดือดร้อน
ครับ
ก็อยากจะฝากคุณยิ่งลักษณ์ว่า ชาวนาที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาก็จะเดือดร้อนในเรื่องแหล่งน้ำขอให้ขอให้คุณยิ่งลักษณ์ดูแลดูแลเรื่องเรื่องน้ำ
อันไปดูเรื่องแหล่งน้ำ
ซึ่งเป็น หัวใจของการเพาะปลูกเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นสำคัญนะฮะ แล้วก็ ราคาข้าวก็อย่าให้มันแพงเกินไปจน พวกกรรมกรเดือดร้อน
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ <coughs> ไอเรื่อง คอร์รัปชันเนี่ยนะ มันก็มีทุกยุคทุกสมัยเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าคุณยิ่งรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มีการ คอร์รัปชันมันมีมาทุกสมัยละมีทุก
ครับ
ทุก ทุกครั้งนั่นแหละแต่ว่ามันจะมากจะน้อยตัวเอง
โดยเฉพาะที่เกี่ยวที่เกี่ยวที่ ที่เกี่ยวกับข้าวเลยนะ
ขอให้ขอให้คุณยิ่งลักษณ์อ่ะพยายามเอาใจใส่เรื่องนี้ให้มันเบาบางลงเท่านั้นแหละแต่ว่าจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ ถ้าพูดถึงว่าคุณยิ่งลักษณ์เลยนะพยายามทำโครงการไอ้เรื่องแหล่งน้ำนะเรื่องปลูกไอ้เรื่องปลูกป่า แล้วก็เรื่อง โครงการพระราชดำริอะไรที่ในหลวงท่าน คิดไว้เยอะแยะเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงว่าสานต่อได้นะ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นนายกห้าสิบอีกห้าสิบปี
ครับ